มีเคล็ดลับดีๆมาฝากอีกแล้วจ้า ใครต้องการความกรอบความฟู กรอบนุ่ม กรอบแบบไม่ด้าน กรอบแบบอร่อยมาบ้านพี่ศรีกันนะคะวันนี้ กรอบพอหรือยัง กรอบพอหรือยัง ยังไม่พอ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นหนาก็กรอบ กรอบเกินห้ามใจพอหรือยัง เอาอีก เอาอีก ก่อนจะไปรับชมความกรอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจดีๆให้พี่ศรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอด Sribal หนึ่งเก้าสาม วันนี้พี่ศรีจะพาพี่ๆเพื่อนๆเข้าครัวกันอีกแล้วค่ะ เราจะมาทำวิธี ทำเห็ดเข็มทองชุบแป้งทอด วิธีผสมแป้ง วิธีทอด ถ้าพี่ๆเพื่อนๆผสมแป้งได้สูตรนะคะ รับรองการทอดไม่ยากเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ พี่ศรีมีเคล็ดลับดีๆในการ ทำเห็ดเข็มเห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดในวันนี้นะคะ ใครที่อยากอร่อย ใครอยากกรอบแบบไม่ด้าน กรอบไม่แข็ง ผสมแป้งสูตรเดียวกับพี่ศรีได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ยังทอดอยู่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ แค่มีเห็ดเข็มทองแล้วก็บี้เป็นคำๆ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนจะเอามาบี้นะคะ นี่ค่ะ เห็ดเข็มทองยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สามร้อยกรัมค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เราก็ทอดไปอธิบายกันไปนะคะ ใครที่อยากอร่อย ใครที่ ทอดเห็ดเข็มทอง อุ้ยฉันไปดูที่อื่นมาฉันทำตามทั้งด้านทั้งแข็ง มาบ้านพี่ศรีรับรองกรอบนุ่มฟู ไม่ด้านไม่แข็ง อร่อยแน่นอนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ ทอดไปเป็นบางส่วนแล้ว รับรองความกรอบความอร่อย ความฟูนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ส่วนผสมของพี่ Sribal วันนี้ มีไม่มากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แค่นำแป้งสำเร็จรูปสองอย่างมาผสมกัน แล้วก็ มีผงฟู มีน้ำ มีไข่ แค่นี้เองค่ะ ส่วนผสมพี่ Sribal เม้นไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ มีท้ายคลิปบอกค่ะ ตีแป้งให้เข้ากันใส่ไข่ไปหนึ่งฟอง เติมมาเติมน้ำประมาณสองมิลลิลิตร แล้วก็มีแป้งสองอย่างนะคะ มาผสมกันนะคะ ปริมาณกี่ช้อนกี่ช้อนพี่ศรีบอกไว้ท้ายคลิปนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้พี่ศรีจะทอดแบบชิ้นหนานะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว จะทำแบบแผ่นหนาก็ได้แผ่นบางก็ได้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กได้หมดนะคะอยู่ที่การผสมแป้งค่ะพี่ๆเพื่อนๆพี่ Sribal รับรองผสมแป้งสูตรเดียวกับพี่ Sribal รับรองพี่ๆเพื่อนๆได้กรอบได้อร่อยแน่นอนนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ใครที่ทำเห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดทานไม่เคยอร่อยทั้งแป้งทั้งด้านทั้งแข็งทั้งไม่อร่อยมาบ้านพี่ศรีรับรองคราวนี้ ได้ทานเห็ดเห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดแบบอร่อยอร่อยกันแล้วอุ้ยลิ้นพันค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะอันนี้พี่ศรีทำแบบบางนะคะก็ชุบแป้งแบบนี้แล้วก็ตีตีตีขอบถ้วยแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาไปทอด ทำไมต้องตีด้วยนะคะคุณ Sribal ก็เพื่อไม่ให้ แป้งเขาติดเยอะค่ะเพื่อการทอดที่จะได้เอ่อใช้เวลาน้อยนะคะถ้าแป้งติดเยอะๆติดหนาๆเราก็จะใช้เวลาทอดนานค่ะแต่อย่าลืมว่าใช้ไฟกลางนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ทอด เห็ดเข็มทองเซ็ตตัวแล้วเราก็สามารถกลับไปกลับมากลับด้านได้เพื่อ เพิ่มความกรอบนะคะพี่ๆเพื่อนๆทำแบบพี่ Sribal สิ่งสำคัญคือการผสมแป้งนะคะพี่ๆเพื่อนๆผสมแป้งให้ได้สูตรน้ำจิ้มก็เหมือนกันค่ะพี่ Sribal บอกไว้แล้วนะคะใช้น้ำจิ้มแบบสำเร็จรูปนะคะน้ำจิ้มไก่สองช้อนโต๊ะแล้วก็ซอสพริกหนึ่งช้อนโต๊ะอันนี้คือสูตรสูตรของพี่ศรีเองนะคะถ้าคุณจะเพิ่มทำเพิ่มก็เพิ่มสูตรตามนั้นค่ะนี่ค่ะก็จะได้สูตรน้ำจิ้มที่ลงตัวนะคะกรอบหรือยังกรอบหรือยัง เห็นไหมล่ะคะเอาอีกเอาอีกแผ่นหนาก็กรอบค่ะ เห็นความกรอบกันหรือยังคะได้ยินความกรอบกันหรือยังคะพี่ๆเพื่อนๆ ใช้ผสมแป้งสูตรเดียวกับพี่ศรีได้เลยนะคะทำตามกันได้เลยนะคะ กรอบมากแผ่นสวยจะทำแผ่นสวยขนาดไหนก็สามารถทำได้ทอดแบบเดียวกับพี่ศรีเลยนะคะ ก็การทำเห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดก็เสร็จแล้วนี่ค่ะสูตรพี่ศรีก็บอกไว้ให้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้พี่ศรีก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching ขอบคุณเพื่อนเก่าที่ให้กำลังใจพี่ศรีมาตลอดแล้วก็เพื่อนใหม่ให้เม้นไว้นะคะ อ่าใครที่อยากกินเห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดทำแบบพี่ศรีได้เลยค่ะแล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย